ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมเนาะกลับมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมเนาะกลับมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับพี่น้องเป็น เป็นคลิปสูตรคัดสามตัวเด่นนะครับผมเนาะ ในงวดประจำวันที่เก้าเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ก็ในแนวทางสูตรคัดสามตัวเด่นนี่ในงวดที่แล้วบ่าวหลองก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะ นะครับผมก็เข้าแค่ตัวเด่นรูดเด่นรูดเจ็ดนะครับเนาะถ้าผู้ใดเอาไปวิ่งรูดก็น่าจะเข้าในแนวในแนวทาง ไอชุดหกโตนะครับเนาะเลขล่างชุดหกโตนะครับเนาะสองเจ็ดนะครับเนาะ ก็ ก็กราบขอโทษขออภัยอย่างแรงนะครับพี่น้องเพราะว่าแนวทางกะมีรุดมีเข้านะครับผมเนาะ ครับผมกะในงวดนี้นะครับกะก่อนสิไปรับชมนะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมเนาะทางช่องนะครับผมเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเนาะ ครับผมกะมารับชมในแนวทางในงวดนี้นะครับพี่น้องกับแก้มือใหม่นะครับผมเนาะ ตัวเด่นนะครับผมตัวเด่นในงวดนี้เนาะ ตัวเด่นในงวดนี้ที่ชอบนะครับผม ตัวเด่นในงวดนี้ที่ชอบก็จะมี มีเก้า มีเจ็ดวิ่งรูดหนึ่งนะครับเนาะ เด่นเก้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดหนึ่งนะครับผม วิ่งรูดหนึ่งจับคู่นะครับผมจับคู่ก็จะมี เก้าสอง เก้าสี่ เก้าศูนย์นะครับ ส่วนเจ็ดก็จะมี เจ็ดห้า เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเก้านะครับผม ส่วนตัว เด่นวิ่งรูดหนึ่งนะครับ ก็จะมี หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งสองนะครับผม ส่วนตัวเด่นสามตัวนะครับตัวเด่นสามตัวก็จะมี เก้าเจ็ดห้านะครับ ศูนย์เก้าสอง เก้าหนึ่งสอง นะครับผมเนาะเป็นจังไดเนาะครับถึกใจกันอยู่บ่ครับ พี พี เอฟ ซี นะครับ สลับแนวทางสูตรคัดสามตัวเด่นนะครับ ส่วนตัวเด่นที่ชอบนะครับผมที่ชอบส่วนตัวเนาะ ตัวเด่นที่ชอบส่วนตัว ก็จะมีเก้าสองนะครับผม เก้าสอง เก้าสี่ ส่วนเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดห้านะครับ ส่วน หนึ่งนี่หนึ่งสองกับหนึ่งสี่นะครับผมเนาะ ส่วนสามตัวก็จะเป็นเก้าหนึ่งสอง แล้วก็ เก้าเจ็ดห้านะครับผมเนาะก็ลองพิจารณาเบื้องนะครับเนาะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม แนวทางกับมีรุดมีเข้านะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะถ้ามักก็ลองแคปหน้าจอไปพิจารณานะครับผมบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะ ก่อนออกไปนะครับบ่ลองกะกราบขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจพี่ๆนะครับผมเนาะทุกๆคนนะครับเนาะที่เข้ามารับชมในแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรคัดสามตัวเด่นนะครับผมเนาะก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับเนาะก็มีโชคลาภในแนวทางนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ